อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิเฮ็ดอิหยังเว้ยแม่เฒ่าก็ใช้หั้นใช้นี่บ่รู้เรื่องรู้ราวเมียก็บ่เมีย ลูกก็พอลูก อ้า เฮ็ดจั่งใดดีว้ามื้อนี้จั่งสิมุมค่ำ โอ้ย ให้กูมาเบิ่งงัวเบิ่งควายมันก็สุดยอดแล้ว เบิ่งก่อนนะ ขึ้นต้นไม้ก่อนนะหาน้าสาวมาเล่นแถวนี้พอได้หยอกน้าสาวเบิ่งก่อนนะ จะได้น้าสาวกับเมียกูออกมาแท้กูย้านแล่นหูลับตาไหม้แท้ล่ะ คิดว่า อื้อขึ้นต้นอะล่างนี่ละเว้ย หม้องเพิ่นย่างกายดู๋ๆ ไผล่ะกูขึ้นบ่ได้ล่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย อ้าย พอดี น้าสาวจักหน่อยก็มาดอกบัดนี้เช็ดกูแท้
กูคือสร้างปวดเหี่ยวแท้ละมือใดก็ได้ คือสิบ่มีผู้ใดมานำหมู่นี่ดอก
อืม แม่เฒ่ามาหยังน้อเนาะบัด
หึ โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อุ๊ยตดพร้อม แม่ใหญ่
อ้าว มึงมาขึ้นเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่ บักอันนี้
เจ้าคือตดดังแท้
โอ้ กูก็บ่ฮู้ว่ามึงอยู่นี่มึงก็ฮู้หมดเลยเนาะ มึงเห็นหมดแล้วบ่อีหยังกะเดิน
ข้อยบ่เห็นดอกข้อยได้ยินตั้งแต่เสียงตดนี่ตดดังแท้
โอ้บักอันนี้มันสิอันไปอันได้จังใดล่ะ
โอ้ย
โอ้มึงบ่ฮู้บ่ว่าตด มึงนั่นติสมควรสิว่าข่อยอยู่นี่อยู่นี่ก็คือบ่เห็นว่า
สิอยู่หยังล่ะไผสิเห็นบ่เจ้าสิแล่นมาไวปานนี้น้อ
จักเพิ่นออกมาเฮ็ดอีหยัง
คันข้อยเอิ้นเจ้าสิเหี่ยวสุดบ่
โอ้ยกูละงึด
โอ้ย
บักอันนี้ มันขึ้นจอบอีหยังขึ้นซองอีหยังไผสิฮู้ว่าหัวเพิ่นอยู่นี่บ่อึดแต่หม่องเหี่ยวกูก็เลย โอ้ยจะมันกูบ่อยากพ้อมึงเด้อบัก จักสิว่าบักหยังบักอิ่มบ่เศร้านั่นแหม
โอ้ย
โอ้มันก็เป็นตากูบ่อยากพ้อมันอีหลีได้บักอันนี้ เฮ้ยเว้ามาแล้วกูหนีก่อนกูอิ่มบักอันนี้
ตดก็ตดดังโพดดอก <laughs> ปูดโลด <laughs> โอ้ย กูเมื่อยนำแม่เฒ่าเอง